อุ๊ยตายแล้ววันนี้มีภาพ Happy Valentine Day ในหน้าของการไลฟ์นะคะ เอ่อ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจไหมคะ <laughs> ต้องถาม <laughs> ต้องถาม เออ ทำเอง อ้าว ทำเองแล้วแบบจะคิดว่าน่าสนใจหรือเปล่า อันนี้ดิฉันต้องถามน้องกุตุนะคะ นำคนฟังเข้าสู่การรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันศุกร์ Happy Valentine วันศุกร์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ คุณชานุพงศ์ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณสุภดีและก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับสวัสดีเช้าวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์ครับ
เป็นไงคะ ภาพที่ปรากฏก่อนหน้านี้ คุณชานุพงศ์คะ
ครับครับสวยงามมากเลยครับ
สดใส สวยยังไง
ไม่แน่ใจเป็นใช้ เอ ไอ หรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ
ว่า
เนาะ ทำไมเขาถอดแบบความเป็นสุภาวดีออกมาได้สวยเกินความเป็นจริงประมาณร้อยเท่า
ครับ ครับน่าจะ
<laughs> เนาะเขา
จับบุคลิกแล้วก็พวก ทรงผมหน้าตาแบบนี้อาจจะย้อนวัยไปสักไม่เกิน สี่ห้า ปีประมาณนั้นนะครับก็
โอ้โหคุณแหมพูดจาเข้าหูมาก
ยังเป็น สาวๆ
ดิฉันว่าถอยไป ยี่สิบ ปีเลยค่ะ คุณชานุพงศ์ คือ คือถ้าไม่บอก
ครับ
ถ้าไม่บอก เอ ไอ ว่าเป็น เอ่อ ผู้หญิงผมสั้นนะคะ แล้วก็ถ้าไม่บอกว่าอายุงานในการจัดรายการวิทยุ
ครับ
สามสิบ ปีนะคะ มันภาพมันก็จะเป็นอย่างที่คุณชานุพงศ์เห็น แต่ถ้าเกิดเราใส่ดีเทลหรือรายละเอียดว่ามีประสบการณ์ในการจัด จัดรายการวิทยุอยู่กับคนฟังมา สามสิบ ปี ภาพดิฉันจะเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ชนิดที่เรียกว่าดิฉันต้องรีบลบไฟล์นั้นทิ้งเดี๋ยวนั้นเลย
ครับมันก็เป็นไปได้ครับ เอ ไอ มันก็จะทำตามที่เราอธิบาย่ทั้งหมดนะครับแต่
ค่ะ ใช ใช่ใช่
ยังไง เอ ไอ มันก็เอาตัวรอดนะครับถ้าเกิดทำออกมาดูไม่ดีทำออกมาไม่
อืม
ไม่ไม่ถูกใจกับคนใช้งานเนี่ยก็อาจจะ
ถูกใจ อืม
ไม่มีเป็นประโยชน์นะครับคนก็จะใช้งานน้อยเขาก็จะไม่ค่อยมีรายได้ยังไงเขาต้องพยายามเอาใจผู้ใช้งานอยู่นะครับคือต้อง
อืม อืม อืม
ให้ดูแล้วมันมีสวยงามกว่าปกตินิดนึงหรือว่าอาจจะดูอ่อนเยาว์
ค่ะ
ไปสักนิดนึงประมาณนั้นนะครับเพื่อความอยู่รอดของ
ก่อวัย อืมก็เลย
เอ ไอ เขานะครับใช่ครับ
ของของเราด้วยนะคะ ความอยู่รอด <chuckles> เพราะลองคิดดู อยู่ๆก็มีภาพผู้หญิงดึงดูดเข้ามาสะกดสายตาให้เข้ามาติดตามชมพยากรณ์อากาศนะคะ เช้าวันศุกร์วันนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ คุณชานุพงศ์ค่ะ
ครับสำหรับภาพแรกนะครับเป็นภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงเห็นตัวมวลอากาศเย็นนะครับแต่เป็นลักษณะตัว มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนนะครับปกคลุมอยู่ทางด้านภาคอีสานและก็ทะเลจีนใต้นะครับส่วน อิทธิพลจากตัวมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีการพัดปกคลุมอยู่นะครับแต่ยังคงมีกำลังอ่อนนะครับทำให้เรื่องฝนเรื่องอะไรก็ยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับในพื้นที่ทั่วทั้งประเทศไทยนะครับ
ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้เรา มีค่อนข้างน้อยนะครับมีเมฆเป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับทำให้หลายๆพื้นที่หลายจังหวัดเนี่ยก็ยังคงมี ท้องฟ้าที่แจ่มใสนะครับมีแสงแดดสาดส่องลงมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ค่ะ คุณธนพร สวัสดีวันแห่งความรัก คุณชวนพิษ สวัสดีค่ะ คุณอวยชัย สวัสดีทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเพจ Indy เอฟ เอ็ม สุขสันต์วันแห่งความรัก ขอให้คนฟัง Indie ที่ติดตามเรามีความสุข แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรัก ปลอรวมทั้งคุณชวนพิษด้วยนะคะ <laughs> นะคะ เรา เราก็อวยพรข้ามจังหวัดกันไปเลย ข้ามภาคกันไปเลยนะคะ คุณ คุณชานุพงศ์
ครับก็ทั่วทั้งประเทศไทยครับเดี๋ยวใครจะรับชมอยู่ทางด้านต่างประเทศก็ได้รับคำอวยพรไปด้วยนะครับ
เอ่อ ค่ะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์นะครับสุราษฎร์ธานีนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนก็ยังไม่มีนะครับ
ไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างก็ยังไม่มีการตรวจพบเช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้ในช่วงเช้าวันนี้ทั้งตอนบนตอนล่างนะครับก็ยังไม่มี ปรากฏให้เห็นถึงกลุ่มฝนนะครับจากผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์นะครับ
เราไปต่อกันนะคะสำหรับภาพถัดไปซึ่งตอนนี้เรากำลังจะนำคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้นะคะเข้าไป ชมอีกหนึ่งช่องทางของ Indy เอฟ เอ็ม นะคะนั่นคือช่อง TikTok ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวรอให้ให้คุณชนุพงศ์นะคะเข้ามาทางช่องนิดหนึ่งเพราะว่าจะได้ได้ติดตามแล้วก็ได้ชมข้อมูลรวมถึงได้ฟังข้อมูลไปพร้อมๆกันตอนนี้คุณชนุพงศ์เข้ามาแล้วนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดิฉัน อินไว้ไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
เห็นไหมคะเห็นอินไว้ไหมคะคุณชนุพงศ์ หนึ่งนะคะทำไมดิฉันอินไว้แล้วมันยังไม่เข้าไปที่หาคุณชนุพงศ์ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันศุกร์สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะอินไว้เซนไปแล้วนะคะคุณชนุพงศ์คะคุณชนุพงศ์ต้องเข้ามาจอยนิดนึงค่ะ วันนี้เรานำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศซึ่งออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ไปพร้อมๆกัน ยังไม่เข้ามาค่ะคุณชนุพงศ์
ไม่ได้ครับครับ
ค่ะ
อืมอืม
แป๊บหนึ่งนะคะ มีคนอื่นเข้ามาแต่ว่าคุณชนุพงศ์ยังไม่เข้าโอเคขอส่งอีกรอบหนึ่ง
ครับผมเดี๋ยว อ่าได้แล้วครับ
โอเค เข้ามาแล้วนะคะโอเค ขอหน้าคุณชนุพงศ์ขึ้นมาด้วยค่ะ อืม
เปิดกล้อง
เปิดกล้องใช่ค่ะ หน้าดิฉันในช่องอาจจะดูแตกต่างจากความเป็นจริงนะคะ เพราะว่าดิฉันใช้ผ่านการใช้แอปมาหลายแอปมากเลยคุณชานุพงศ์ โอเค หน้าคุณชานุพงศ์ หน้าคุณชานุพงศ์มาแล้วนะคะ อาจจะได้ยินเฉพาะเสียง เพราะฉะนั้นใครที่ชมในช่อง TikTok ตอนนี้นะคะ คุณมาวิน คุณเข้าไปชมพร้อมกันในช่องในเพจนะคะ ได้เลยค่ะนะคะ เริ่มกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับก็สำหรับฝนก็ยังมีค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับในโซนพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับแถบทางด้านของจังหวัด ปัตตานีนะครับยะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับแต่
ค่ะ
สิบของพื้นที่นะครับส่วนสำหรับ จังหวัดอื่นๆนะครับฝนก็ยังมีโอกาสตกได้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของตัวอากาศเย็นในตอนเช้าอยู่นะครับส่วนคลื่นลมนะครับทางด้าน หน้าชายฝั่งบริเวณอ่าวไทยนะก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเมตรนะครับก็ยังไม่ได้ มีคลื่นลมแรงเท่าใดนักนะครับเรื่องฝนก็ยังมีได้เล็กน้อยนะครับ
ค่ะ คนที่ชมในช่อง TikTok อย่าลืมส่งหัวใจมาให้นักกุตุด้วยนะคะ ทักทายทุกคนคุณมาวินนะคะ คุณ เจ เอส Rap นะคะ คุณวงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมส่งหัวใจมาแล้วแค่ดวงเดียว ดิฉันขอสักร้อยดวงส่งมาให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ปิดกั้นการมองเห็นเวลาเราไลฟ์ข้อมูลพยากรณ์อากาศในช่องของเรานะคะ ขอบคุณล่วงหน้ามากๆเลย พอส่งมาให้ดวงหนึ่งมันก็จะขึ้นฟีดมาเลยนะคะ คุณชนุพงศ์ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาในเช้าวันศุกร์วันนี้ค่ะ
ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะครับฝนก็ยังไม่มีนะครับมีเพียงแค่เมฆเป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับส่วนสำหรับคลื่นลมนะครับหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาวันนี้นะครับคลื่นก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็สำหรับอุณหภูมิสูงสุดนะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณสามสิบสององศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ
ค่ะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดนะครับบริเวณภาคใต้เมื่อวานนี้วัดได้เท่ากันสองสถานีนะครับที่แรกก็คือที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอีกที่หนึ่งก็คือที่อำเภอพระแสงนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวัดได้เท่ากันก็คือ สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นอุณหภูมิที่อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนแล้วนะครับสำหรับในทางด้านของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ในพื้นที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอุณหภูมิก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มที่จะขยับสูงมากสูงมากขึ้นนะครับก็ตามลักษณะของตัว
ค่ะ ค่ะ
อิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็เริ่มจะมีกำลังอ่อนลงไปนะครับทำให้ ไอ้ความร้อนนะครับที่สะสมในพื้นที่เนี่ยก็เริ่มมีการสะสมสูงมากขึ้นนะครับก็จะเริ่มที่จะเห็นอากาศร้อนมากขึ้นนะครับในช่วงสัปดาห์ถัดไปนะครับ
คุณปอปลาหรือเปล่าคะ คุณวนิดาสวัสดีค่ะ ทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในช่อง TikTok ตอนนี้ แปด คนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อาจจะมากกว่า แปด คน ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้ของวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิต่ำสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับเช้าวันนี้ก็อยู่ที่ตำบลหนองพลับนะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวัดได้ สิบเก้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับก็ยังคงเป็นอุณหภูมิที่ยังคงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นอยู่นะครับในช่วงเช้าๆก็หลายๆพื้นที่เนี่ยอุณหภูมิยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าอยู่นะครับไม่ว่าเป็นในโซนของ ภาคใต้ตอนบนนะครับจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรนะครับลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเองนะครับที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่ก็อุณหภูมิก็ยัง
พื้นที่ ค่ะ ค่อนข้าง
อยู่ในเกณฑ์ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอยู่ก็ยังคงมีอากาศเย็นๆในตอนเช้าได้สัมผัสอยู่นะครับ
ใน อำเภอหาดใหญ่ในช่วงนี้อากาศดูเหมือนอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นไหมคะคุณชานุพงศ์เพราะว่าช่วงนี้ดิฉันไม่ไม่ได้นอนห่มผ้าแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ใส่ถุงเท้า
ครับ
ไม่ได้ใส่แล้วนะคะคุณชานุพงศ์
ครับเหมือนกัน
เหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับอุณหภูมิก็เริ่มที่จะขยับสูงขึ้นมานะครับจากที่สัปดาห์ก่อนๆเนี่ยมันที่จะเห็นว่าเลขที่ต่ำกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ องศานะครับพอมาสัปดาห์นี้เนี่ยอุณหภูมิก็ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ ต้นๆนะครับก็เหมือนกับอุ่นขึ้นนะครับก็ทำให้ตัวดีอ่ะไม่ต้องใช้ถุงเท้านะก็เริ่มได้น่าจะ
ค่ะ อืม
ต้องใช้แล้วครับหลังๆนี้ก็เริ่มที่จะใกล้ๆเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับซึ่ง
อืม อืม
ปีนี้เท่าที่ดูเนี่ยฝนก็ ตกค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปกติมันต้องมีฝนตกลงมาบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็ฝนค่อนข้างจะหายไปเยอะนะครับก็ทำให้อุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับผมอยู่บ้านลูกๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับก็
ค่ะ ต้องเปิดแอร์ใช่ไหมคะ
งอแงขึ้นมาหน่อยใช่ครับก็เป็นผลกระทบ
ลูกลูกแฝดต้องเปิดแอร์อืม อือฮึ
ครับกลางวันไม่ค่อยได้เปิดนะครับกลัวเปลืองไฟนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ต้องเปิดนะครับครับ
อืม อืมอืมเพราะว่าลูกแฝดด้วยน้องอายุประมาณกี่เดือนแล้วนะคะตอนนี้
ตอนนี้ก็สามเดือนกับอีกประมาณ สี่ห้า วันแล้วครับก็ได้เพิ่งครบรอบไปเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ครับ
ค่ะ ที่ผ่านมานะคะโอเค
ครับ
เราไปต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานปริมาณฝนนะครับจากสถานีอุตุนิยมวิทยา ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับเป็นการวัดฝนตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเมื่อวันถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับก็ยังไม่มีการรายงานฝนตกเข้ามานะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตามสถานีนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีฝน เข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ตกในบริเวณที่เราตั้งสถานีไว้นะครับก็ในเมื่อวานนี้ก็จากภาพเรดาร์ก็เห็นในพื้นที่จังหวัดยะลาก็นราธิวาสนะครับแถบทางด้านของอำเภอเบตงตรงนั้นก็เห็นเป็นกลุ่มฝนปกคลุมอยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่มันไม่ได้ตกตามสถานีที่เราตรวจวัดก็ทำให้การรายงาน
ค่ะ
ฝนกับตัวภาพเรดาร์อาจจะไม่ได้สอดคล้องกันนะครับแต่ยังไงปริมาณฝนก็ยังถือว่าไม่เยอะนะครับเมื่อวานนี้ก็ยังคงค่อนข้างจะปลอดโปร่งในเรื่องฝนอยู่นะครับ
ค่ะ ทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในช่อง TikTok นะคะ ทั้ง สิบเจ็ด คนที่เข้ามาจอย เข้ามาทักทาย แล้วก็เข้ามาชมรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ ในเช้าวันศุกร์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งขณะนี้คุณชานุพงษ์พจนไกรที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอนะคะ เป็นนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก เราออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ไปพร้อมๆกัน คนที่ชมอยู่ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดจังหวัดไหนก็สามารถฟังออนไลน์ indy dot on air dot one ทิ้งท้ายสักหน่อยพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ เอ๊ะ วันเสาร์อาจจะมีการรายงานพยากรณ์อากาศผ่านช่อง TikTok นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงสั้นๆ ยังไงฝาก เอ่อ ข้อมูลให้กับคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเพจ รวมถึงคนที่ชมทางช่อง TikTok สักหน่อยค่ะ คุณชนุพงษ์คะ
ครับสำหรับเดี๋ยวตั้งแต่ช่วงค่ำวันนี้ไปครับใครอาจจะ จอง ร้านอาหารโรงแรมไว้เพื่อที่จะดินเนอร์กับคู่รักนะครับในช่วงเย็นๆค่ำๆนี้ก็สามารถที่จะ ทำการจองไว้แล้วก็ไปร่วมทานดินเนอร์ฉลองในเนื่องจากวันวาเลนไทน์ได้ครับเนื่องจากเกี่ยวกับสภาพฝนและสภาพอากาศค่อนข้างจะเป็นใจนะครับไม่ได้มีฝนเข้ามารบกวนแต่อย่างใดนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้เรานะครับเช่นเดียวกันกับในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับพ่อบ้านแม่บ้านนะใครจะล้างรถนะครับใครจะซักผ้านะครับซักผ้าห่มผ้าปูที่นอนนะครับเสื้อผ้าที่สะสมมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถที่จะซักได้ตามปกตินะครับเนื่องจากแดดยังค่อนข้างดีนะครับก็ไม่ได้มีการรบกวนนะครับเกี่ยวกับฝนที่จะเข้ามาในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับถือว่าเป็นสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะแจ่มใสนะครับฝนค่อนข้างที่มีโอกาสตกได้น้อยนะครับ
ค่ะ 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 และนี่เป็นพยากรณ์อากาศนะคะ ที่รายงานสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกขอบคุณทั้ง ยี่สิบ คนที่ชมไลฟ์อยู่ในช่อง TikTok ตอนนี้ด้วยขอบคุณมากๆเลย เราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป คุณชนุพงษ์เห็นดิฉัน ถ้าเกิดว่าชมทางเพจจะเห็นว่าด้านหลัง background ดิฉันจะเป็นรูปผู้หญิง เดี๋ยวดิฉันจะถอยออกมาให้คุณชนุพงษ์เห็น เดี๋ยวนะ อ่า เห็นไหม เห็นไหม <laughs> เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ
อ๋อมัน
สวยไหมคะ
ซ้อนซ้อนทับอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือดิฉันบังเขาไง อ่าฮะ คนที่อยู่ที่ชมอยู่
เป็นเป็นร่างร่างแฝดใช่ไหมครับใช่ครับ
เอ่อ คือไม่รู้ว่าเป็นฝาแฝดหรือเปล่า แต่ว่าดิฉันสวยน้อยกว่าเขาเยอะ <laughs> สวยน้อยกว่า
ครับ
สวยน้อยกว่า เอ ไอ เยอะเห็นไหม เข้าใจหาภาพนะ คือ เอ ไอ นี่โคตรเก่ง เก่งจุงนะคะ โอเค ก็เลยเฉลยให้ฟังแล้วกันนะคะ สุขสันต์วันแห่งความรักค่ะ คุณชนุพงษ์ค่ะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนนะคะ ในการทำงานร่วมกันมาโดยตลอด แล้วก็เราก็จะจับมือนะคะ ทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะมีช่องทางไหนที่เพิ่มเติมเข้ามา นักอุตุนิยมวิทยาทุกคนก็ take care ไม่ใช่ take care สินะ support ใช่ไหม เรา support ซึ่งกันและกัน นะคะ เราก็จะทำให้คนที่ชมอยู่ในแต่ละช่องทางก็ได้ประโยชน์สูงสุดใช่ไหมคะคุณชานุพงศ์
ครับครับก็ขอบคุณทางด้านคุณสุภาวดีด้วยนะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ช่วยเผยแพร่เรานะครับโดยไม่ต้องเสียสตางค์เลยสักบาทนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่คอยช่วยเหลือหน่วยงานราชการนะครับในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับโดยเฉพาะในช่วง หน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าช่วยให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบการประกาศเตือนนะครับการแจ้งเตือนได้ทั่วถึงและครอบคลุมนะครับทำให้ผลกระทบที่ เกิดขึ้นมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะลดน้อยลงไปหรือว่ามีผลกระทบน้อยที่สุดนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วงปีนี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะพยายามหาสิ่งใหม่ๆนะครับตอนนี้ก็ได้เริ่มดำเนินการไปพอสมควรแล้วในในช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
TikTok นะครับเดี๋ยวเราจะร่วมกันพัฒนานะครับให้สื่อทางด้าน
ค่ะ
TikTok เนี่ยดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับเนื่องจากผู้รับชมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับก็ดูค่อนข้างเยอะ
มากขึ้น เยอะนะคะ ค่ะใช่
จากปริมาณที่
อือฮึ
รับชมแต่ละวันนะครับครับ
อือฮึ ก็หวังว่าคนที่เข้ามาชมทั้งสองช่องทางนะคะ ทั้งเพจแล้วก็ทั้งช่อง TikTok I love TikTok เนี่ยนะคะ ก็หวังว่าจะได้เห็นการพัฒนาแล้วก็การปรับปรุง เราจะทำงานหนักกันในปีนี้ต่อใช่ไหมคะคุณชานุพงศ์
ครับ
<chuckles> ที่ผ่านมานี่ไม่หนักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs>
ก็มัน
ที่ผ่านมานี่คือไม่หนักเลยใช่ไหมคะคุณชานุพงศ์คะ
ก็ ถือว่ามันก็ทำเพื่อประชาชนนะครับเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็น
เออ
งานหนักงานที่ยุ่งยากแต่อย่างใดก็พยายามเรียนรู้กันไปนะครับทำเท่าที่เราพอทำไหวนะครับประมาณนั้นครับ
อืม อืมอืม อืมค่ะ แล้วก็ไม่ overload เกินไปใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ เรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ เช้านี้ขอบคุณคุณชานุพงศ์พจนไกร นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการที่เข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่อยู่กับเราทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเข้าไปติดตามชมแล้วก็ติดตามฟังนะคะ รายการอื่นๆของเราได้ ส่วนคนที่ดูทางเพจตอนนี้นะคะ ก็มีรูปดีเจสวยอีกคนหนึ่งนะคะ ก็ Happy Valentine Day ขอให้ทุกคนได้เจอรัก แท้ True Love ที่สมหวังเหมือนคุณชานุพงศ์ในตอนนี้ด้วยนะคะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สามหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหกศูนย์
ยี่สิบแปด ปีลูกทุ่งอินดี้